สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับนะ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายไก่นะก็มีน้อง อ่าเขาสอบถามกันเข้ามาว่า เราไม่ต้องอ่าบินกล่องได้ไหมนะครับ ได้นะฮะ เราไม่ต้องบินกล่องก็ได้นะ ถ้าบินกล่องเนี่ยนะครับมันก็จะได้กำลังขานะครับ การบินกล่องนะถ้าเรามีเวลา นะครับถ้าเรามีเวลาเราก็บินกล่องได้นะบินกล่องบินสุ่มนะครับหรือ กระโดดหลุมพวกเนี้ยนะครับถ้าเรามีเวลา นะถ้าเราไม่มีเวลาเราไม่ต้องทำก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไร นะครับการออกกำลังกายไก่ก็จะมี วิ่งสุ่ม นะฮะวิ่งสุ่มแล้ววิ่งลู่พวกนี้นะครับ และ ที่ สำคัญนะที่เราจะออกกำลังกายไก่ ที่ขาดไม่ได้เลยคือบินมือนะ เราใช้มือนี่แหละนะครับไออย่างใหม่ๆเนี่ยเราก็ ทำน้อยไปหามากนะครับอย่างยี่สิบครั้งนะ สมมุติว่าวันนี้ยี่สิบครั้งพรุ่งนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับ ไปเรื่อยๆนะก็มีบินมือเนี่ยพอบินมือเสร็จเราก็เกี่ยวคอ นะครับเกี่ยวคอไม่ว่าจะเกี่ยวสักยี่สิบครั้งสามสิบครั้งแล้วแต่นะเกี่ยวไปทางซ้ายนะครับเกี่ยวไปทางขวา นะยี่สิบครั้งหรือสามสิบครั้ง นะครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ พอเราเกี่ยวคอเสร็จเนี่ยนะครับเราก็วิดพื้น นะจับให้ไก่วิดพื้น นะครับ ใหม่ๆเราก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจากยี่สิบเป็นสามสิบจากสามสิบเป็นสี่สิบ ห้าสิบนะครับ อย่างนั้นก็ได้ นะ อันนี้คือยืนพื้นเลยนะ คือบินมือเงี้ย นะครับบินมือห้าสิบครั้ง นะแล้วก็เป็นพวก เกี่ยวคอ ข้าง ข้างละยี่สิบครั้งหรือสามสิบครั้งก็แล้วแต่นะซ้ายขวานะครับแล้วก็วิดพื้นเนี่ยนะครับห้าสิบครั้งนะอันนี้คือยืนพื้นนะครับนะ แล้วก็วิ่งสุ่มเนี่ยนะฮะวิ่งสุ่มเราต้องวิ่งนะเพราะมันจะได้กำลังขานะได้กำลังขาได้อ่าพวกน่องพวกอะไรเนี่ยทำให้น่องใหญ่พวกเนี้ยนะครับ อ่าก็ครึ่งชั่วโมงนะฮะสามสิบนาทีนะครับ ถ้าอย่างสมมุติว่าไก่ของเรามันไม่วิ่งสุ่มนะฮะ เราก็ใช้ข้าวนะ นะฮะล่อ นะล่อให้ให้ให้ไก่ในสุ่มนะครับให้กินข้าว เดี๋ยวตัวนอกมันก็วิ่งเองนะครับนะ แล้วก็ไปวิ่งลู่นะ วิ่งลู่ถ้าเราวิ่งสุ่มเสร็จนะครับเราก็เอาไปใส่ลู่อย่างเงี้ยนะครับ ให้ให้วิ่งลู่กันนะครับ ก็ไม่ยากนะครับถ้าเราไม่บินกล่องเนี้ย นะครับไม่บินกล่องก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ไม่เออแล้วก็เป็นพวก บินสุ่มเนี่ย ถ้าบินสุ่มนะครับบินสุ่มเราต้องหาพรมอะไรไปไว้บนสุ่มด้วยนะครับคือบินสุ่มเนี่ยบางทีถ้าเราไม่หาผ้าหาพรมไปรองเนี่ย นะฮะพวกเล็บพวกนิ้วเนี่ยมันจะไปลงร่อง สุ่มของเราเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้อ่าก้อยเคล็ดมั่งนิ้วเคล็ดมั่งจำพวกนี้นะแล้วมันก็จะทำให้เสียได้นะครับนะ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูนะเราไม่ต้อง ไปบินสุ่มก็ได้ นะครับ บินบินสุ่มบินกล่องพวกเนี้ยนะครับกระโดดหลุมพวกเนี้ยเราไม่ต้องทำก็ได้ ถ้าเรามีเวลาจริงๆเราถึงค่อยทำ นะเราถึงค่อยทำคือมันไม่มีผลอะไร อย่างเราบินมือเงี้ยก็ มันก็ได้กำลังปีกแล้วนะครับบินมือได้กำลังปีก คือเราไม่ต้องไปอ คอยยืนอคอยตบ กล่องให้มันกระโดดให้มันกระโดดอย่างนี้นะครับให้บินมือนะบินมือแล้วก็เกี่ยวคอนะครับเกี่ยวคอแล้วก็วิดพื้น นะครับ นะก็มีกี่ขั้นตอนสาม นะครับ สามขั้นตอนแล้วก็ วิ่งสุ่มสี่ขั้นตอนนะครับสี่ขั้นตอนนี้ก็พอแล้วนะพอเราทำเสร็จเนี่ยนะครับ ถ้าไก่หอบมากๆนะครับ เรายังไม่ต้องไปให้น้ำนะ นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเคยตัวถ้าเราเอาไป ลง กิจกรรมเนี่ยนะครับ มันจะเคยตัว เวลาเราเห็นไก่เหนื่อยเนี่ย นะฮะ เราเอาไปขังสุ่มไว้เลยนะฮะเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันหายเองจริงๆเราถึงเอามากาดน้ำพวกนี้ นะครับ พวกอาหารนะครับอาหารเสริมเนี่ยนะครับ อาหารเสริมอา อาหารชูกำลังพวกนี้นะก็แล้วแต่ของเรานะจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะ แต่อย่างผมอะนะครับผมก็จะเป็นพวกดองบอระเพ็ด นะดองน้ำผึ้งนะครับแล้วก็เป็นพวกกระชาย นะ กระชายตะไคร้เนี่ยนะครับเราเอามาดอง น้ำผึ้งได้ นะครับแล้วก็ให้กินเช้าเย็นนะครับนะมันก็จะทำให้ไก่ของเราเนี่ย นะมีกำลังวังชานะครับนะ ทำให้กระปี้กระเป๋าได้นะครับ สูตรนะฮะสูตรยาชูกำลังนะถ้าเพื่อนๆยังไม่มีวิธีทำก็เข้าไปดูคลิปล่างๆได้นะครับเป็นยาสูตร ยาชูกำลังของเรา นะครับก็จะมีพวกบอเพชรนะครับกระชายตะไคร้ นะ หรือกระเทียมโทนพวกนี้เรามาดองใส่ โหลน้ำผึ้งรวมกันก็ได้ ไม่ว่าเราจะใช้อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็เอาไปดองน้ำผึ้งนะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพนะครับนะ แล้วก็เป็นพวกแตงกวามะเขือเทศพวกนี้นะครับ เราก็ให้กิน ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าถ้าไก่ น้ำหนักไม่ไม่ค่อยดีนะเราก็ให้กินกล้วยนะให้กินกล้วยเข้าไปแต่เราต้องคุมน้ำหนักด้วยนะครับ มันก็จะออกมาดีนะก็บอกเพื่อนๆน้องๆที่สอบถามกันเข้ามานะครับนะ แล้วก็ไก่หอบเนี่ยนะครับถ้าเราทำออก กำลังกายเนี่ยนะครับ ทำออกกำลังกายถ้าไก่หอบเราก็อย่าไปพึ่งให้ให้ให้น้ำกาดน้ำพวกนี้นะครับ เราเอาเข้าสุ่มไว้ก่อนคอยให้เขาหายหอบนะครับแล้วก็เอามากาดน้ำ นะครับ ก็บอกเพื่อนๆนะ แล้วก็ การวิ่งสุ่ม นะวิ่งลู่เนี่ย นะพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ เอาเข้าสุ่มไว้นะแล้วก็ทำตัวต่อไปนะครับนะ มันมันมันไม่ยากหรอกนะครับ พอเราทำทุกวันทุกวันมันก็คุ้นเคย นะ บินกล่องเนี่ยเราไม่ต้องบินก็ได้นะเราไม่ต้องบินก็ได้มันไม่สำคัญสักเท่าไหร่ ถ้า เรามีเวลาเราอยากทำเราก็ทำได้นะ มันมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับนะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกัน นะครับนะก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะครับนะ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ